<laughs> น้องทำอะไรอยู่เนี่ยแม่จ๋าชอบจังเลยนี่อะไรลูก
อันนี้แอเรียลและเซบาสเตียน
อันนี้แอเรียล <laughs> พูดช้าๆก็ได้ค่ะ ติดอะไรคะ
Yellow blue
ว้าว blue อ๋อใช่ใช่สีฟ้าคือ blue ใช่ไหมคะ
ไอ้สีเหลืองคือ yellow
เยอะติดอะไรคะ
Yellow blue
ว้าว blue อ๋อใช่ใช่สีฟ้าคือ blue ใช่ไหมคะ
ไอ้สีเหลืองคือ yellow
เยอะ กิจกรรมวันหยุดอยู่บ้านยายกับหลานจ้า น้องวันนี้ตื่นมาอารมณ์ดีนะคะ อาบน้ำแต่งตัวน่ารัก
ปู
ค่ะ คลิปนี้เอาแค่นี้ค่ะ ขอบคุณป้าป้าแม่แม่ยายๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
มากก่อนวันนี้น้องอยากทำคลิปแล้วแม่จ๋าเขาบอกใช่ไหมคะ ค่ะอยากหน้าพูดสิลูก ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ yellow <laughs> ทำปาก yellow ดิเนาะ
Yellow
yellow yellow
ถึงขั้นตัวเร็ว
อะไรนะลูก
ถึงขั้นตัวแล้ว
ถึงขั้นตรวจแล้วมากก่อนวันนี้น้องอยากทำคลิปแล้วแม่จ๋าเขาบอกใช่ไหมคะ ค่ะอยากหน้าพูดสิลูก ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่สองทับสอง
เซบาสเตียน
ค่ะคุณครูชื่อชื่ออะไรคะคุณครูน้องอะ
ชื่อครูอูดครูแอล
คุณครูใจดีใช่ไหมคะ
ใจดี
เออน่ารัก
แต่ว่า
เอาที่ที่ตามน้องคิดนะลูกจินตนาการน้องน้องคิดว่าเป็นยังไงก็เอาแบบนั้นแหละค่ะ
แล้วพอมันมีแบบแบบ แบบ
ค่ะ
อันตรายนะปังมือใส่พานี่แอเรีย
สองทับสอง
เซบาสเตียน
ค่ะคุณครูชื่อชื่ออะไรคะคุณครูน้องอะ
ชื่อครูอูดครูแอล
คุณครูใจดีใช่ไหมคะ
ใจดี
เออน่ารัก
แต่ว่าปู
ค่ะ คลิปนี้เอาแค่นี้ค่ะ ขอบคุณป้าป้าแม่แม่ยายๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ใช่ไหมคะ
แล้วน้องอยู่ปสองทับสอง
อสองทับสองค่ะอสองทับสองใช่ไหมคะ
ใช่
อสอง pro
น้องได้คำนี้มาจาก teacher
แต่ teacher เหรอลูก
ใช่
teacher ที่โรงเรียนน้องสองทับสอง
เซบาสเตียน
ค่ะคุณครูชื่อชื่ออะไรคะคุณครูน้องอะ
ชื่อครูอูดครูแอล
คุณครูใจดีใช่ไหมคะ
ใจดี
เออน่ารัก
แต่ว่า อันที่จริงรู้ว่าตัวนี้ก่อนก็ได้นะ
ค่ะ เอาที่น้องชอบแหละค่ะ เอาที่น้องชอบแหละ มากก่อนวันนี้น้องอยากทำคลิปแล้วแม่จ๋าเขาบอกใช่ไหมคะ ค่ะอยากหน้าพูดสิลูก ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ <laughs> น้องทำอะไรอยู่เนี่ยแม่จ๋าชอบจังเลยนี่อะไรลูก
อันนี้แอเรียลและเซบาสเตียน
อันนี้แอเรียล <laughs> พูดช้าๆก็ได้ค่ะ น่ารักสีอะไรลูก
เซบาสเตียนสี ฟ้าแล้วก็สีเหลือง
สีฟ้า สีเหลืองสีฟ้าภาษาอังกฤษน้องเหรอสีม่วงภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
เครื่องเผือก
กิจกรรมวันหยุดอยู่บ้านยายกับหลานจ้า น้องวันนี้ตื่นมาอารมณ์ดีนะคะอาบน้ำแต่งตัวน่ารักโอ้แล้ว
อืมไททันคาเมล่าแม
แล้วเนี่ยเอ เอเรียลในสีอะไรในตัวเอเรียลสีอะไรคะ
น เอเลี่ยวสีม่วงสีโปรดเลย ผมก็สีโปรด
สีโปรด สีขาใส่ปลาหมึก
มันเปลี่ยนสี
ปลาหมึกแปดสี
มันเปลี่ยนสี
ปลาหมึกเปลี่ยนสี ไหนลองดูซิปลาหมึกน้องจะเป็นยังไงเนาะใส่ปลาหมึก
มันเปลี่ยนสี
ปลาหมึกแปดสี
มันเปลี่ยนสี
ปลาหมึกเปลี่ยนสี ไหนลองดูซิปลาหมึกน้องจะเป็นยังไงเนาะก่อน อันนี้น้องอยากทำคลิปแล้วแม่จ๋าเขาบอกใช่ไหมคะ อยากหน้าพูดสิลูก ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ใช่ไหมคะ
แล้วน้องอยู่ปสองทับสอง
อสองทับสองค่ะอสองทับสองใช่ไหมคะ
ใช่
อสอง
ถึงขั้นตัวเร็ว
อะไรนะลูก
ถึงขั้นตัวแล้ว
ถึงขั้นตรวจแล้ว กิจกรรมวันหยุดอยู่บ้านยายกับหลานจ้า น้องวันนี้ตื่นมาอารมณ์ดีนะคะอาบน้ำแต่งตัวน่ารัก วันนี้น้องอยากทำคลิปแล้วแม่จ๋าเขาบอกใช่ไหมคะ อยากหน้าพูดสิลูก ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ yellow ทำปาก yellow ดิเนาะ
ยินเหรอ
yellow yellow
คนเกเรก็คือก้าวกับเอื้อ
อ้าว
เพราะว่าเขาอยากเป็นแฟนกับนางกับนางเป็นผู้ชายเอื้อก็เป็นผู้ชาย
เยลค่ะ
ถึงขั้นตัวเร็ว
อะไรนะลูก
ถึงขั้นตัวแล้ว
ถึงขั้นตรวจแล้วใช่ไหมคะ
แล้วน้องอยู่ปสองทับสอง
อสองทับสองค่ะอสองทับสองใช่ไหมคะ
ใช่
อสอง pro
น้องได้คำนี้มาจาก teacher
แต่ teacher เหรอลูก
ใช่
teacher ที่โรงเรียนน้อง
เดี๋ยวลองวาดปลาหมึกก่อนนะ
เตียนเหรอลูกใช่ไหมคะ
ใช่เซบาสเตียน
เซบาสเตียนอ่ะอืมเตียนเหรอลูกใช่ไหมคะ
ใช่เซบาสเตียน
เซบาสเตียนอ่ะอืม
อันนี้ในการระบาย
ค่ะ น้องชอบน้องชอบระบายสีน้องเป็นตัวแทนของห้องไปสองทับสอง
เซบาสเตียน
ค่ะคุณครูชื่อชื่ออะไรคะคุณครูน้องอะ
ชื่อครูอูดครูแอล
คุณครูใจดีใช่ไหมคะ
ใจดี
เออน่ารัก
แต่ว่า
เอาที่ที่ตามน้องคิดนะลูกจินตนาการน้องน้องคิดว่าเป็นยังไงก็เอาแบบนั้นแหละค่ะ
แล้วทำไมมีแหลมแหลม แหลมแหลม
ค่ะ
อันตรายนะปลาหมึกสายพันธุ์นี่แอเรีย
โอ้แล้ว
อืมไททันคาเมล่าแม
แล้วเนี่ยเอ เอเรียลเป็นสีอะไรในตัวเอเรียลสีอะไรคะ
น เอเรียลสีม่วงสีโปรดเลย
สีโปรด
ผมก็สีโปรด
อันนี้อะไรนะคะเอาใหม่อันนี้อะไรคะ
อันนี้แอเรียลแล้วก็สีบัตเตียง
สีบัตเตียงแม่จ๋าฟังไม่ไม่ชัด
เซบาสเตียน
เซบัตโล <laughs> ทำปาก yellow ดิเนาะ
ยินเหรอ
yellow yellow
อันที่จริงลงว่าตัวนี้ก่อนก็ได้นะ
ค่ะ เอาที่น้องชอบแหละค่ะ เอาที่น้องชอบแหละ <laughs> น้องทำอะไรอยู่เนี่ยไม่จ๋าชอบจังเลยนี่อะไรลูก
อันนี้แอเรียลและสีบัตเตียน
อันนี้แอเรียล <laughs> พูดช้าๆก็ได้ค่ะ อ๋อตัวปลาหมึกน้องยาดาจะเป็นยังไงเนาะ
ปลาหมึกยักษ์
ปลาหมึกยักษ์เหรอลูก ปลาหมึกเปลี่ยนสี
เออใช่
ระบายสีนะคะ น้องเก๋น้องชอบไปโรงเรียนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ถึงขั้นตัวเร็ว
อะไรนะลูก
ถึงขั้นตัวแล้ว
ถึงขั้นตรวจแล้ว
เดี๋ยวลองวาดปลาหมึกก่อนนะ
หลับ
ปู
ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ค่ะขอบคุณป้าป้าแม่แม่ใหญ่ๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะใส่ปลาหมึก
ปลาหมึกเปลี่ยนสี
ปลาหมึกแปดสี
ปลาหมึกเปลี่ยนสี
ปลาหมึกเปลี่ยนสี ไหนลองดูซิปลาหมึกน้องจะเป็นยังไงเนาะโปร
มันได้คำนี้มาจาก teacher
แต่ teacher เหรอลูก
ใช่
teacher ที่โรงเรียนน้องโปรดน้องเหรอสีม่วงภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
เรื่องเถอะ
Purple น่ารักสีอะไรลูก
เซบาสเตียนสี ฟ้าและก็สีเหลือง
สีฟ้า สีเหลืองสีฟ้าภาษา น่ารักสีอะไรลูก
เซบาสเตียนสี ฟ้าและก็สีเหลือง
สีฟ้า สีเหลืองสีฟ้าภาษาเอ
เอา
อ
นี่น้ำแหลมแหลม
น้ำปลาหมึกนี่เหนือน้ำเหมือนหนวดไม่ใช่เหรอลูก
น้ำแหลมแหลมก็มีเนี่ยเห็นไหมขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ
โอเคค่ะโปรดน้องเหรอสีม่วงภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
เรื่องเถอะ
Purple แล้ว
อืมไททันคาเมล่าแม
แล้วเนี่ยเอ เอเรียลเป็นสีอะไรในตัวเอเรียลสีอะไรคะ
น เอเรียลสีม่วงสีโปรดเลย ผมก็สีโปรด
สีโปรด อันนี้อะไรนะคะเอาใหม่อันนี้อะไรคะ
อันนี้แอเรียลแล้วก็สีบัตเตียง
สีบัตเตียงแม่จ๋าฟังไม่ไม่ชัด
เซบาสเตียน
เซบัต
อันนี้ในการระบาย
ค่ะ น้องชอบน้องชอบระบายสีน้องเป็นตัวแทนของห้องไปเออ
เอา นี่น้ำแหลมแหลม
น้ำปลาหมึกนี่เหนียวน้ำเหมือนหนวดไม่ใช่เหรอลูก
น้ำแหลมแหลมก็มีเนี่ยเห็นไหมขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวลองวาดปลาหมึกก่อนนะ
Yellow ทำปาก yellow ดิเนาะ
Yellow
yellow yellow
เดี๋ยวลองวาดปลาหมึกก่อนนะ
เหรอคะใส่ปลาหมึก
ปลาหมึกเปลี่ยนสี
ปลาหมึกแปดสี
ปลาหมึกเปลี่ยนสี
ปลาหมึกเปลี่ยนสี อ่าไหนลองดูซิปลาหมึกน้องจะเป็นยังไงเนาะติดอะไรคะ
Yellow blue
ว้าว blue อ๋อใช่ใช่สีฟ้าคือ blue ใช่ไหมคะ
ไอ้สีเหลืองคือ yellow
เยอะระบายสีนะคะ น้องเก่งน้องชอบไปโรงเรียนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
เออ
เอา นี่น้ำแหลมแหลม
น้ำปลาหมึกนี่เหนียวน้ำเหมือนหนวดไม่ใช่เหรอลูก
น้ำแหลมแหลมก็มีเนี่ยเห็นไหมขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ
โอเคค่ะ อันนี้อะไรนะคะ